ได้ นะฮะเพราะมันจะสามารถ ช่วยเหลือได้ทางทางด้านการปฏิบัติจริงๆนะครับการที่เราสามารถเข้ามามาทานเจได้ นะฮะ เราสามารถมาทานเจได้เนี่ย ไม่ใช่คนปกติธรรมดาที่จะทำได้ <laughs> นะฮะต้องเป็นคนที่ จะไปเกิดในยุคหน้านะฮะเป็นเป็นลูกศิษย์ของพระศรีอริยเมตไตรจริงๆนะฮะ แล้วก็บาปเวรเราก็จะมีน้อย นะฮะผมเคยเจออุปสรรคปัญหาชีวิตมากๆนะฮะ คือในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่เจออุปสรรคหรือปัญหามากๆชีวิต
ไม่เข้าใจชีวิต
มันก็จะไปได้ดีมันจะรุ่งเรืองนะฮะ
โอเค
นะ
ครับก็อย่างนี้ ให้กำลังใจให้กับญาติธรรมทุกท่าน แล้วก็เราให้ส่งเสริมเขาขอให้วันนี้วันหลังยินดีให้เขามาบ่อยๆดีไหมครับ ได้ตบมือให้ครับ
บัตรวัฒนคุณากรครับ
สมบัติ อ๋อสมบัติมันเป็นธรรม
ก็ เป็นสามีของคุณพัชรี
อ๋อครับผมตบมือให้ครับ
ที่
ให้กับเป็นธรรมที่วังผ่าเป็นผู้โชคดีครับ
ครับผมเพราะว่าคุณแม่ แม่ยายผมเนี่ย
นะ
เขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่
อ๋อครับคนไหน
เคยมาแม่ยายเขาเสียไปแล้ว
ครับ
ยายไปแล้วครับ ครับเขา
เดี๋ยวนี้เราต้องมาสืบทอดนะ
ก็ ภรรยาเขามาสืบทอดอยู่
ดีมาก
ผมเห็นเขาก็
ต้องเป็นคู่มานะ
เป็นคู่แล้วก็เขาก็ดำรงชีวิตไปได้ดี ลูกเต้านี่เจริญทุกคนจบปริญญาโทเป็นคุณหมอกันหมดผมก็สบายไปด้วย
ช่วยโปรโมทหน่อยว่าให้คนมาเข้ามาเยอะๆครับ
ครับ ครับผมก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะเชิญชวนให้มาปฏิบัติธรรม ที่นี่คือเข้ามาก็อบอุ่นดี
โอเคตบมือให้
ขอบคุณครับ
อันนี้คือเรียกว่าญาติธรรมความเห็น